ในฐานะที่มุสลิมทุกคนเนี่ยก็จะต้องเชื่อว่ามันมีชีวิตหลังความตายเพราะอันนี้คือหลักศรัทธาเราปฏิเสธไม่ได้ผมเชื่อว่าคนที่เป็นมุสลิมแม้แต่จะเป็นมุสลิมใหม่ก็ตามเขาจะต้องรู้อยู่แล้วหลักศรัทธาอันนี้ว่าเรามีชีวิตหลังความตายที่เรากำลังบอกว่ามันมันเบาบางลงตรงนั้นไม่ได้แปลว่าเราไม่ยอมรับแต่การเบาบางลงตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะครับที่มันเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตนะครับของเรา จนกระทั่งมันอาจจะทำให้เราเนี่ยลืมไปนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้ความศรัทธาตรงนั้นเนี่ยมันยังอยู่และเราจะต้องให้น้ำหนักหรือถ้าเกิดเราจะมองในแง่ประเด็นทางวิชาการมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีความคิดที่พยายามจะบอกว่า ความความคิดแบบ secular แบบโลกวิสัยนะครับที่บอกว่าเอ้ยศาสนาเนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเก็บไว้ที่บ้านนะครับไม่ต้องเอามายุ่งในที่สาธารณะ ศาสนาเป็นเรื่องของจิตใจนะครับไม่ต้องเอามา บ่งบอกไม่ต้องเอามาเปิดเผยให้มากอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ในปรากฏการณ์ทั่วไปที่อาจจะไม่ใช่เฉพาะมุสลิมเนี่ยผมคิดว่าศาสนาเนี่ยก็อาจจะถูกลดบทบาทนะครับลงบวกกับหลายอย่างครับที่คนเริ่มมองศาสนาในแง่ลบมากขึ้น เนื่องจากศาสนิกเองในหลายศาสนาไม่ว่าจะเป็นมุสลิมก็ดีไม่ว่าจะเป็น พุทธเป็นคริสต์อะไรต่างๆที่มีความพยายามกลุ่มบางกลุ่มที่ใช้แนวคิดแบบสุดโต่งของศาสนานะครับไป รับใช้นะครับเพื่อ justify เพื่อรองรับเหตุผลสร้างความชอบธรรมให้กับอุดมการณ์บางอย่างอะไรต่างๆของตัวเองก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่เขารู้สึกว่าศาสนามันไม่ใช่คำตอบของชีวิตอีกต่อไปแล้ว
ในซูเราะห์วัลอัศรใช่ไหมครับ อินนัลอินซานะลาฟีคุสรใช่ไหมอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบรนี่เนี่ยอันนี้ก็คือว่าแท้จริงแล้วมนุษย์อยู่ในความเสียหาย ยกเว้นคนที่ใช่ไหมครับส่งเสริมความดีความจริงแล้วก็คนที่มีความความซอบรอะไรอื่นๆเนี่ยก็คือว่า อันนี้ผมเชื่อจริงเลยนะมนุษย์หลายคนนี้เนี่ยอยู่ในความเสียหายแต่เขาไม่รู้เลยว่าอยู่ในความเสียหายนะครับแต่อยู่ดีๆสักพักสักพักหนึ่งเนี่ยอัลลอฮ์จะเปลี่ยนสถานการณ์พลิกหมดเลยแล้วก็เพิ่งตระหนักว่าอือคือเสียหายจริงวะก็เลยเราก็ต้องสอนให้ วัยรุ่นคนเรานี้เนี่ยก็คือว่าเราไม่ปฏิเสธนะความสนุกสนานและสิทธิของคนที่จะไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ก็ไปได้แต่ว่าอย่าลืมว่าเราก็มีโลกหน้าด้วยซึ่งผมคิดว่านี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะทำให้เรานี้เนี่ยมีใช้ชีวิตโดยมีตามอะไรนะหลักศาสนาซึ่งมีขอบเขตเพื่อปกป้องตัวเรานะครับ
ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมนุษย์มีดาวเทียมมีกล้องครับอินฟราเรดมีกล้องเอ็กซเรย์ทันสมัย สามารถที่จะ ส่องลงมาบนพื้นโลกแล้วเนี่ย บอกได้ว่าตรงไหนมีน้ำมันตรงไหนมีแร่ธาตุอะไรมีทรัพยากรอะไรสามารถบอกได้หมดแต่ว่าเรื่องของโลกวิญญาณเครื่องไม้เครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถจะไปถึงได้ มันต้องเกิดขึ้นจากความเชื่อแต่ครั้นี้เมื่อมนุษย์เนี่ยไม่มีความเชื่อทางด้านศาสนาไม่มีความเชื่อในพระเจ้า มนุษย์ก็เลยขาดความรู้ในเรื่องนี้พอขาดความรู้ในเรื่องชีวิตหลังความตายมนุษย์ก็คิดว่าตัวเองตายแล้วก็จบพอมนุษย์คิดว่าตัวเองตายแล้วจบนะครับพฤติกรรมของมนุษย์มันก็เป็นไปตามความเชื่อ นะครับคือสัตว์เนี่ยตายแล้วก็จบ ถ้าหากว่ามนุษย์คิดว่าตัวเองเกิดมาเพียงเพื่อกินนอนถ่ายสืบพันธุ์ แล้วตายไปเยี่ยงสัตว์ทั้งหลาย เวลามนุษย์ทำความชั่ว มนุษย์สามารถทำความชั่วได้มากกว่าสัตว์ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของคนที่เชื่อในเรื่อง โลกหน้ากับคนที่ไม่เชื่อเนี่ย มันจะแตกต่างกัน มนุษย์ทุกยุคทุกสมัย มีความเชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องนรกสวรรค์ ทุกศาสนาสอนเหมือนกันหมดแหละครับ พุทธก็สอน นะครับว่ามีนรกมีสวรรค์ศาสนาคริสต์เชื่อไหมศาสนาคริสต์ก็เชื่อถือว่าสวรรค์เป็นอาณาจักรของพระเจ้า แต่ศาสนาคริสต์จะบอกว่า ก่อนจะไปสวรรค์นรกเนี่ย ก็ต้องมีวันตัดสิน Judgment Day ในอิสลามเราเราก็เชื่อ ว่าต้องมีนรกต้องมีสวรรค์ นะครับแต่ว่าก่อนจะ ไปถึงวันพิพากษามนุษย์จะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับในลักษณะเหมือนกับตัวตนในปัจจุบันที่มีผิวหนังมีประสาทรับความรู้สึกเจ็บเจ็บแสบปวดร้อนจากการถูกลงโทษ เพราะความผิด ที่ตัวเองเนี่ยนะครับยังไม่ได้รับในขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ และจะต้องมารับ แล้วก็มีผิวหนังมีสายมีตาที่มองเห็นสิ่งตอบแทนที่ดีงามสำหรับความดีที่ตัวเองได้ทำเอาไว้ นี่อันนี้อิสลามก็สอนแต่ก่อนจะไปถึง นรกสวรรค์เนี่ย ไม่ต้องมีตัวตนเป็นอย่างนี้ซะก่อน นะครับเพราะว่าพระเจ้าหรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างหนึ่ง พระองค์ทรงยุติธรรม นะครับทีนี้เมื่อพระองค์ทรงยุติธรรมแล้วเนี่ยถ้าพระองค์เอาคนทำผิด กับคนทำ ถูกหรือคนดีกับคนชั่วเข้าสวรรค์เหมือนกันหมดเนี่ย มนุษย์คิดว่ายุติธรรมไหมล่ะ มันก็ไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นการมีนรกมีสวรรค์เนี่ยมันคือความยุติธรรมของพระผู้เป็นเจ้าเป็นความยุติธรรมที่สมบูรณ์ซึ่ง บนโลกใบนี้ความยุติธรรมยังไม่สมบูรณ์เพราะมีคนที่บริสุทธิ์ถูกจับขังคุก คนผิดรอดออกมาอีกเยอะแยะ ความยุติธรรมเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงต้องเตรียมความยุติธรรมเอาไว้ ในรูปของนรกและก็สวรรค์ในโลกหน้า
อิสลามเชื่อว่าทุกการกระทำของมนุษย์นั้นย่อมส่งผลกับโลกหน้า ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงผลกรรมต่างๆที่มนุษย์ได้สร้างเอาไว้ และตอกย้ำถึงความเที่ยงธรรมของพระผู้เป็นเจ้าในการกำหนดผลอย่างเที่ยงตรงของทุกๆการกระทำ ที่ไม่ว่าจะได้รับความยุติธรรมจากโลกนี้หรือไม่ก็ตาม
ผมเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปไม่ถึงสองปีนะครับอายุเก้าสิบปีนะครับก็เป็นคนที่อพยพมาจากจีนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ติดอยู่ในหัวผมตลอดเวลาแล้วผมผมรู้สึกว่ามันเป็น เป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่เวลานึกถึงพ่อเนี่ยนึกถึงอะไรที่พ่อทิ้งไว้ให้เนี่ยก็คือพ่อก็จะ บอกอยู่ตลอดเวลาว่า ชีวิตโลกนี้เนี่ยมันสั้น แต่ชีวิตโลกหน้าเนี่ยมันนิรันดร์ นะครับเราจะต้องอยู่มันตลอดนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตในโลกนี้มันสั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมีอีมานเราจะต้องมีความศรัทธาเราต้องต้องอยู่ในหลักของศาสนานะครับจะต้องเดินเจริญรอยตามนะครับแนวทางของอิสลามแนวทางของท่านรอซูลนะครับที่ให้ไว้นะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะครับแล้วคนรุ่นผมที่เติบโตมาเนี่ยคนรุ่นพ่อก็จะพยายามบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะประสบความสำเร็จในโลกหน้าเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องคืออิบาดะห์อยู่อย่างเดียว เราก็ต้องทำโลกนี้ให้ดีที่สุด จะเรียนก็ต้องเรียนให้ดีที่สุดนะครับจะประกอบอาชีพก็ต้องประกอบอาชีพให้ดีที่สุดแน่นอนครับผมก็จะได้ยินอยู่ตลอดว่าก็หลายคนก็บอกโอ้ยโลกนี้มันแป๊บเดียวอย่าไป มัวเมาอย่าไปลุ่มหลงมันมากนักซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าให้เราต้องทิ้งโลกนี้มีชีวิตอย่างสมถะจนไม่มุ่งแต่โลกหน้าแต่ศาสนาอย่างเดียวผมคิดว่านั่นไม่ใช่คำสอนของศาสนาอิสลามนะครับแต่เราต้องทำทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น ชีวิตสามัญปกติทั่วไปนะครับหรือชีวิตในศาสนาซึ่งจริงๆสำหรับผมเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกัน
นะครับเพราะฉะนั้นคนอินเดียเนี่ย แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนมุสลิมแต่เขามีคำสอนในเรื่องโลกหน้า เขาก็มีนิทานเล่าให้ลูกๆหลานๆเขาฟังว่าโลกหน้ามีจริงนะแม้ตาไม่เห็นแต่อย่าปฏิเสธ เพราะว่าในหนองน้ำแห่งหนึ่ง มีฝูงปลาแหวกว่ายอยู่มากมาย วันหนึ่งเนี่ยมันมีไส้เดือนเกี่ยวเบ็ดหย่อนลงมาในหนองน้ำนั้นปลาตัวเล็กตัวใหญ่ก็ว่ายกรูกันไปไม่จะงับเหยื่อ แต่ว่ามีปลาตัวใหญ่อาศัยอยู่ตัวหนึ่ง ปลาตัวใหญ่เนี่ยบอกว่าเอ้ยไอ้ลูกหลาน เอ็งอย่างงับเหยื่อนะเพราะถามว่าเอ็งงับเหยื่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอ็งจะติดเบ็ด พอเอ็งติดเบ็ดแล้วเนี่ยเขาจะดึงเอ็งขึ้นไปอีกโลกหนึ่งซึ่งไม่มีน้ำ พอไปถึงโลกนั้นแล้วโลกที่ไม่มีน้ำอ่ะเขาจะทุบหัวกระบาลเขาจะขอดเกล็ดตัดคีบตัดหางผ่าท้องเอาไส้เองออก เท่านั้นยังไม่พอเขาจะเอาเองเนี่ยหย่อนลงมาในกระทะร้อนๆที่มันมีน้ำมันเดือดๆอันนั้นปลาจิโกขาโจวัยรุ่นหลายตัวหัวเราะเยาะ มีด้วยเหรอลุง โลกที่ไม่มีน้ำอ่ะฉันเกิดมาว่ายน้ำปอมแปมฉันไม่เคยเห็นนะโลกที่ไม่มีน้ำ พอคิดอย่างนี้เชื่ออย่างนี้นะว่า โลกที่ไม่มีน้ำไม่มีความเชื่อมันเป็นตัวบงการพฤติกรรมก็งับเหยื่อ ติดเบ็ด นะครับพอถูกกระตุกขึ้นไปพ้นน้ำก็จึงรู้ว่า โลกที่ไม่มีน้ำ นั้นมีอยู่จริง แต่พอไปถึงโลกนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ปลาตัวใหญ่กล่าวเอาไว้ถูกประกาศ นะครับนั่นก็นั่นก็เป็นความจริงง่ายๆนะครับที่เขาเอา เอามาเปรียบเทียบในเรื่อง โลกหน้า
แต่ถามว่ามุสลิมบางคนที่ยังหลงลืม ความตระหนักของเขาในเรื่องอาคิเราะห์ยังน้อยอยู่นี่เราจะทำยังไงผมว่าคนทุกคนมีประตูของมัน ประตูที่จะทำให้ตัวเองนั้นกลับตัวเข้าใจและก็เรียกความสำนึกนั้นเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไปพูดกับเขานำเสนอด้วยวิธีต่างๆเพื่อเรียกร้องให้เขากลับคืนมาสู่ความเข้าใจนี้อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองซึ่งมันเป็นหน้าที่ที่ค่อนข้างจะต้องต่อสู้กันพอสมควรท่ามกลางบริบทสังคมปัจจุบันนี้ที่ทุกอย่างที่อยู่รอบๆข้างเราเนี่ยมันนำเราให้ไกลจากอาคิเราะห์ทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูศาสนาอาจารย์ที่เข้าใจศาสนาเนี่ยจะทำยังไงเพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลอีกอีกชุดหนึ่ง ที่มีอยู่ในอิสลามเนี่ยให้ดึงเขากลับมาจาก จากภาวะที่หลงไปกับ แสงสีเสียงและก็วัฒนธรรมในปัจจุบันอย่างกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยรุ่นหรือเป็นอะไรพวกเนี้ย ถ้าจะให้เขาฟังบรรยาย เป็นชั่วโมงชั่วโมงบางทีเขาอาจจะไม่ชอบใช่ไหมครับคนนำเสนอก็เลยจะต้องมีความ มีครีเอทีฟต้องมีความคิดสร้างสรรค์ว่าเราจะนำเสนอข้อมูลอิสลาม ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ให้กับกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ยังไงแต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีประตูของมันที่เหมาะสมสำหรับการที่เราจะไขกุญแจเข้าไปในในหัวใจของเขา
การที่เรา ไม่เห็นความสำคัญของโลกอาคิเราะห์เนี่ยเป็นภารกิจและภารกิจของมาร และก็องค์ประกอบก็คือ มลทินของดุนยา มลทินดุนยาจะเกาะเรา ด้วยเหตุนี้เองทั้งผู้ที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมเนี่ย ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมก็จะได้เห็น จะได้มีดวงตาเห็นธรรมแล้วว่าในเมื่อศาสนาของตนเองก็สอนว่า ให้ความสำคัญของผลกรรม บุคคลไม่อาจหนีกรรมของตัวเองไปได้ และบุคคลนั้นมีกรรมเป็นเครื่องกำหนดท่านผู้ชมทั้งหลายก็จะต้อง กลับไปยังธรรมะของตนเอง ว่าธรรมะนั้นได้ให้สติว่าเมื่อโลกนี้ไม่จีรัง ใดๆในโลกนี้ล้วนไม่ถาวรครับ แต่แลนด์มาร์คของความไม่ถาวรอิสลามได้ให้ไปไง นั่นคือวันกิยามะห์ ซึ่งสรรพสิ่งทั้งปวงจะพินาศทั้งหมดเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาทรงให้มลาอิกะห์เป่าสัญญาณ สิ่งทั้งปวงจะพินาศและสิ้นสุดลง จากนั้นพระองค์จะให้มลาอิกะห์นั้นเป็นขึ้นมาใหม่ และเป่าสัญญาณอีกครั้งหนึ่ง และสรรพสิ่งทั้งหลายก็จะเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยเดชานุภาพของพระองค์เพื่อ รับผิดชอบในผลกรรมที่ตัวเองกระทำ คืออามันที่เขากระทำไว้ ผู้ใดได้กระทำกรรมดีแม้เท่าละอองธุลีเขาจะได้รับผลแห่งกรรมดีแม้เท่าละอองธุลีนั้นสนอง และผู้ใดกระทำกรรมชั่วแม้เท่าละอองธุลีเขาจะได้รับกรรมชั่วนั้นสนอง อย่างแน่นอนนี่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและอัลกุรอานจะได้บอกว่า อัลกุรอานนั้นสืบทอดสารถธรรมะ ที่ปวงศาสดาอัมบิยาแต่เก่าก่อนได้เคยเทศนาไว้